สวัสดีครับ ผมทีสูตร วันนี้ผมจะมาพูดในเรื่องของความกลัวนะครับ ว่าความกลัวคืออะไร คุณเคยเป็นไหม กลัวบางสิ่งบางอย่างที่แปลกๆ ที่โดยธรรมชาติแล้ว สัตว์ต่างๆจะไม่กลัวกัน เช่น กลัวการพูดต่อหน้าที่สาธารณะ กลัวดูไม่ดี กลัวพูดออกไปแล้วดูงี่เง่า กลัวผู้คนตัดสิน กลัวการเข้าสังคม ทำไมมนุษย์ถึงกลัวสิ่งเหล่านี้ ถ้าสมมติเราสามารถพูดคุยกับพวกสัตว์ได้ แล้วก็เล่าความกลัวต่างๆให้พวกมันฟัง พวกมันก็คงหัวเราะเยาะการกลัวที่ดูไม่มีเหตุมีผลของเรา การกลัวที่มีเหตุมีผลของพวกสัตว์ก็จะเป็นการกลัวต่อนักล่า กลัวความตาย ซึ่งก็เป็นปกติของความกลัว เป็นสัญชาตญาณในการเอาตัวรอด จะมีแต่มนุษย์ที่กลัวอะไรที่ไม่เป็นธรรมชาติ และความกลัวของมนุษย์นี้มาจากไหน เหตุใดถึงกลัว ในความคิดของผม มนุษย์มีความกลัวแปลกๆ เพราะว่ามนุษย์มีความคิดปรุงแต่งเยอะ และก็เอาคุณค่าของตัวเองไปอิงกับการตัดสินของคนอื่น เราจึงเขินอายเวลาที่ต้องพูดต่อหน้าคนเยอะๆ เรากลัวถูกตัดสิน เรามองตัวเองต่ำต้อยและผู้อื่นยิ่งใหญ่ ความคิดปรุงแต่งเหล่านี้ เราสะสมมันตั้งแต่ความจำความได้ เราจำประสบการณ์อันโหดร้ายและคาดเดาว่าเหตุการณ์ในอนาคตมันจะลงเอยเหมือนในอดีตซ้ำแล้วซ้ำเล่า ไม่มีทางเปลี่ยน ซึ่งเราได้หลงกลความคิดของเราเสียแล้ว เราเจอประสบการณ์ที่ทำให้เราเสียหน้าเสียใจ เราจึงเข็ดหลาบ และคิดว่ามันคือความจริงที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ ผมอยากจะบอกว่านั่นมันเป็นแค่ความเชื่อ เราจะเห็นแต่ในสิ่งที่เราเชื่อและโฟกัสตามหลักการของควอนตัมฟิสิกส์นะครับ หลายครั้งที่เรามีความคิดที่จะคิดบวก มองโลกในแง่ดี แต่พอเราไปเจอประสบการณ์เดิม มันก็ทำให้เราผิดหวังแล้วก็ไปซ้ำเติมความเชื่อเหล่านั้นทำให้ยากต่อการเปลี่ยนแปลงเข้าไปอีก วิธีการที่เราจะหลุดพ้นจากความกลัวก็คือเผชิญหน้ากับมัน เผชิญหน้ากับมันทั้งๆที่กลัว โดยอยู่กับมันโดยไม่ตัดสิน ไม่คิดปรุงแต่ง อยู่กับมันอย่างเข้าใจอารมณ์ตัวเอง พยายามสังเกตอารมณ์ตัวเองว่าตอนนี้มีความรู้สึกเป็นยังไง ลองเฝ้าดูเฉยๆ คุณจะสั่นและกลัวมากๆ ในตอนแรก นั่นก็คือปฏิกิริยาที่มาจากจิตใต้สำนึก แต่ขอให้พยายามอย่าหลีกหนี เผชิญหน้ากับความกลัวนั้น พยายามแยกตัวออกมาเป็นผู้เฝ้าดู ถึงแม้จะกลัวและสั่นอย่างไรก็ตาม และเมื่อผ่านไปนานพอ คุณก็จะเริ่มชินและความกลัวนั้นก็จะหายไปเอง หากคุณต้องการที่จะซักซ้อมให้หายกลัวในเรื่องใด คุณก็สามารถใช้ จินตนาการ โดยจินตนาการเหตุการณ์ที่คุณกลัวให้สมจริงมากที่สุด แล้วก็จินตนาการว่าคุณกลัวแบบสุดขีด คุณจะมีอาการเป็นยังไง พอเจอเหตุการณ์ที่คุณกลัว คุณจะมือสั่นปากสั่น พูดผิดๆถูกๆ หรือว่ามีอาการอะไรก็คุณให้คุณจินตนาการ แบบว่าให้สมจริงที่สุด แล้วให้อยู่กับ ความกลัวนั้น ให้สังเกต ความกลัวนั้น เผชิญหน้ากับมัน นานพอ เมื่อเวลาผ่านไปนานพอคุณก็จะหายกลัวไปเอง คุณต้องซักซ้อมให้หายกลัวในเรื่องใด หากคุณต้องการซักซ้อมให้หายกลัวในเรื่องใด คุณก็ต้องใช้จินตนาการโดยจินตนาการเหตุการณ์ที่คุณกลัวให้สมจริง คุณต้องทำแบบนี้ซ้ำๆจนจิตใต้สำนึกรับรู้ว่าเหตุการณ์นั้นได้เกิดขึ้น และคุณเลือกที่จะมีการตอบสนองที่เปลี่ยนไป เมื่อคุณเจอเหตุการณ์ที่คุณกลัวในชีวิตจริง คุณก็จะกลัวน้อยลงหรือว่าหายกลัวไปเลย เพราะว่าเหตุการณ์นั้นมันได้ผ่านประสบการณ์ที่คุณสามารถที่จะเอาชนะความกลัวนั้นได้แล้ว คุณก็เลยกลัวได้น้อยลง ความกลัวเกิดจากจิตใต้สำนึกที่จำเหตุการณ์ในอดีตที่เลวร้าย เราก็ต้องแก้ ด้วย เราก็ต้องแก้ที่จิตใต้สำนึก โดยการอย่างที่ผมบอกจินตนาการซ้ำๆว่าตัวเองได้ เปลี่ยนไปแล้วจาก คนเดิม คุณต้องเป็นคนที่เลือกสามารถที่จะเลือกได้ว่าคุณจะตอบสนองต่อเหตุการณ์นั้นอย่างไรแทนที่จะให้จิตใต้สำนึกของคุณมาบงการให้คุณรู้สึกยังไง คุณต้องมีความเจตจำนงที่แน่วแน่ แล้วก็ ย้ำกับตัวเอง ฝึกฝนกับตัวเองบ่อยๆนะครับในจินตนาการ ต้องทำบ่อยจนมันกลายเป็นตัวตนใหม่ของคุณ ผมก็บอกไม่ได้ว่าอาจจะเป็นใช้เวลาเดือน 2 เดือน หรืออาจจะเป็นปีเลยก็ได้ ขึ้นอยู่กับว่าคุณมีความ จินตนาการได้สมจริงมากแค่ไหน หรือว่ามีความตั้งใจมีการทำซ้ำมีวินัยมากเพียงใดคุณต้องการมันจริงๆหรือเปล่า ถ้าคุณต้องการมันจริงๆ คุณจะต้องฝึกฝน มันอาจจะยากลำบากในช่วงแรก แต่หากคุณตั้งใจจริง ที่อยากจะเป็นอิสระจากความกลัว ผมเชื่อว่าคุณทำได้แน่นอน วันนี้ก็ขอบคุณมากที่รับชมรับฟัง สวัสดีครับ
ซ่าแต่แบบสันๆแต่ปัตตะเลน <laughs> พวกมึงเป็นอะไร